เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานกำกับดูแลการตลาดแห่งชาติจีน เผยข้อมูลว่าช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ทั่วประเทศจีนมีสินค้าอุปโภคบริโภคใหม่ออกสู่ตลาดประมาณ แปด ล้านหนึ่งแสนรายการ มากกว่าระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสี่ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมา มีวิสาหกิจ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราย เปิดตัวสินค้าใหม่ โดยเฉพาะของตกแต่งปรับปรุงบ้าน ผลิตภัณฑ์ใน ห้า หมวดสำคัญได้แก่ วัสดุตกแต่ง เครื่องสุขภัณฑ์ โคมไฟเฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฮม และบ้านสำหรับผู้สูงอายุ มีมากถึง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพัน รายการ ผลิตโดยวิสาหกิจ หนึ่งหมื่นสองพัน ราย มากกว่าระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสี่ ห้าร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นสินค้าในกลุ่มที่รัฐเพิ่มเข้าใหม่ในรายการให้เงินอุดหนุนตามแผน โครงการส่งเสริมการบริโภค ที่เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา เพื่อกระตุ้นการบริโภคต่อเนื่อง จำนวนสินค้าทั้ง ห้า ประเภทดังกล่าวล้วนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฮม มีสินค้าใหม่ออกสู่ตลาดถึง สามหมื่น รายการ มากกว่าระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์